มาพบปะกับท่านอีกนะวันนี้ เป็นวันที่ 28 ของเดือนมิถุนายนปี 2566 อากาศอยู่ที่ 27 องศาเซลเซียสนะ ในวันนี้ <coughs> จะพาท่านมาศึกษา <coughs> ในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าจากหนังสืออริยสัจจะพระโอษฐ์เล่มที่ 1วันนี้เรามาเก็บประเด็นสืบเนื่องต่อจากเมื่อ2 วันที่ผ่านมา คือเราได้พูดถึง เรื่อง ความหวังและความสิ้นหวัง วันนี้เราจะมาศึกษาในประเด็นสิ้นหวัง และอยู่อย่าง มีอยู่อย่างผู้สิ้นหวัง หลายอย่างที่ได้กล่าวไปอย่างเช่นคนบางคน สิ้นหวังในการที่ ไปเสี่ยงโชคชะตานะ บางคนเสี่ยงโชคชะตาเช่น <coughs> ไปซื้อหวยบ้างไป เล่นการพนันบ้างอย่างเงี้ยก็สิ้นหวังหมดเนื้อหมดตัวนะ หรือไปขายแรงงานในต่างถิ่น ไปอย่างผิดกฎหมายอย่างเงี้ยก็สิ้นหวัง ก็หลายเรื่องหลายราวด้วยกันบางทีตั้งความปรารถนาแล้วก็ไม่เป็นดังที่ ตัวเองปรารถนาก็เลยสิ้นหวัง นะไปจนถึงขนาด <coughs> มีความรักความหวัง กับคนใดคนหนึ่งแล้วสิ่งนั้นกลับกลายเป็นอย่างอื่น ก็เลยสิ้นหวังอย่างเงี้ย แต่ว่าความสิ้นหวังบางครั้งก็ทำให้ คนนั้น เสียไปก็มีหรือ เป็นไปอย่างอื่นก็มีหรือทำร้ายตัวเองก็มีนะ แต่สิ้นหวังบางทีกลับสอนให้คนนั้นเป็นคนดี แกร่งขึ้นนะพิจารณารอบคอบขึ้นก็มีอย่างเช่น <coughs> การเป็นนักธุรกิจทำค้าขายอะไรก็ตามเมื่อมีปัญหาขาดทุน หวังแล้วไม่ได้เหมือนชาวนาปลูกข้าวกลายเป็นหญ้านะชาวนาก็ไม่ดีใจ ค้าขายแล้วขาดทุนนะนักธุรกิจก็ <coughs> สิ้นหวังไม่มีกำลังใจ แต่ว่าเรา <coughs> สามารถใช้ ความผิดพลาดนั้นมาปรับใช้ในชีวิตได้ ฉะนั้นชีวิตเราที่ประสบกับปัญหาไม่ว่าจะเป็น สมหวังหรือสิ้นหวังก็เป็นของคู่กันอย่างนี้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านี่คือโลกธรรม มีลาภก็เสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีนินทามีสรรเสริญ มีสุขมีทุกข์ เป็นของที่อยู่บนโลกมนุษย์นี้ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ แล้วคนที่เกิดมาบนโลกนี้ไม่ถูกนินทาก็ไม่มีนะ พระเจ้าเองก็ยังถูกนินทาถูกสบประมาทต่างๆนานา ว่าพระพุทธเจ้านี่แหละ คนเห็นแก่ตัว นะสละ ทรัพย์สินเงินทองภรรยาและบุตรบรรดาบิดาไป แสวงหาโมกขธรรมอยู่คนเดียว พระองค์ก็ทรงตรัสว่านั่นก็เป็นความคิดเห็นของคนอื่น แต่พระองค์ก็ทรงแสดงให้เห็นว่าพระองค์ไม่ได้ สละ ความสุขส่วนตัวเพื่อตัวเองเลยแต่เมื่อตัวเองได้บรรลุ ญาณบรรลุเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็กลับมาโปรด ทั้งมารดาทั้งบิดาทั้ง บุตรและภรรยาข้าทาสบริวารได้เป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีไปจนถึงความเป็นพระอรหันต์เห็นไหม ตอนแรกดูเหมือนสิ้นหวังแต่พระองค์ก็ทรงทำความเพียรหลายอย่างด้วยกัน ทำอยู่ตั้ง5-6 ปีนะจนในที่สุด พระองค์ทรงทรมานตนเองเป็นอย่างยิ่งนะจนไม่สามารถที่จะ นะยกประคองกายตนเองไปได้ก็เลยสิ้นหวังแห่งการ บำเพ็ญอัตตกิลมถานุโยคคือทำความลำบากให้กับตนนะ พระองค์ก็เลยทรงมาใช้ทางสายกลาง นะรู้จัก ฉันรู้จัก พิจารณาแล้วก็ เดินอานาปานสติ นะก็ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าต้องทิ้งความเห็นอันดิ่งไปข้างใดข้างหนึ่งนะ ไม่เช่นนั้นถ้าหากว่าไม่ทิ้งความเห็นอันเป็นไปข้างใดข้างหนึ่ง เช่นโลกนี้มีโลกหน้ามีชาตินี้มีชาติหน้ามีอะไรอย่างเงี้ย พระองค์ก็ทรงปล่อยเรื่องความคิดอย่างนั้นก็มาอยู่กับลมหายใจ อยู่อย่างคนสิ้นหวังอย่างคนหมดหวัง แล้วพระองค์ก็ได้ตรัสรู้ เหมือนพระอานนท์ เนี่ยตอนที่พระเจ้าจะปรินิพพาน พระอานนท์ร้องไห้มากนะว่าสารีบุตรก็ปรินิพพานไปแล้ว พระโมคคัลลานะก็ปรินิพพานไปแล้วพระพุทธเจ้าก็จักปรินิพพานไปอีก เราจะอยู่อย่างไรอย่างเงี้ย พระเจ้าก็ ตรัสว่าเพราะอานนท์เป็นโสดาบันอานนท์ เธอจงมี ตนเป็นที่พึ่งของตนมีธรรมเป็นที่พึ่งของตนอย่าเอาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยนะ เพราะสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งก็เป็นได้แค่ระยะหนึ่งและชั่วคราวเท่านั้นเห็นไหม อันนี้เมื่อเป็นอย่างนี้เราต้องกลับมา ทำตัวเองนั่นแหละให้เป็นที่พึ่งของตัวเองให้ได้ แล้วก็ อย่าหวังอะไรกับผู้อื่นให้มาก แม้แต่ตัวเองก็หวังไม่ได้เพราะว่าเราหวังว่าขอเราอย่าแก่อย่าเจ็บ อย่าตายอย่าพลัดพรากจากของรักจากของชอบใจหรืออย่าเป็นอย่างนั้นอย่าเป็นอย่างนี้ก็เป็นไปไม่ได้ เนี่ยเมื่อมันเป็นไปไม่ได้นี่เราก็ นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็เตรียมสั่งสมเรื่องสุตตะ คือการฟังธรรมะแล้วก็ สั่งสมในเรื่องของทานนี่อาตมาว่าทุกคนก็ทำมาอยู่แล้ว ให้ทานแก่คนดีคนทุศีลคนมีศีลอะไรก็ว่ากันไปให้แก่สัตว์ให้แก่อะไรมากมายอยู่แล้ว <coughs> บางคนนะ ทีนี้เมื่อมีทานเป็นก็ตั้งใจมาสมาทานศีล และตั้งใจนั่งสมาธิ การเจริญสมาธิเนี่ยเป็นการสร้างกุศลในฝ่ายดีมันจะละกรรมในฝ่ายที่เป็นอกุศลออกไปได้ นั่นเราทั้งหลายจำเป็นต้องศึกษาในเรื่องอย่างนี้ เรามาดูแนวทางแห่งความสิ้นหวังอยู่แบบความสิ้นหวังของพระอริยเจ้า จากหนังสืออริยสัจจพระโอษฐ์เล่มนี้ พระองค์ได้ทรงตรัสถึง <coughs> ว่าลักษณะทั่วไปของความเป็นพระอรหันต์อรหันต์คือผู้ห่างไกลจากกิเลสนั่นแหละ หนึ่งความเร่าร้อนนะ ความเร่าร้อนนะก็หมดความสุขนะย่อมไม่มีแก่ผู้ที่ เดินสุดทาง เดินสุดทางสายไกลนะการเดินสุดทางสายไกลก็คือเดินวัฏฏะสงสารนั่นเองเกิดแก่ตายเกิดแก่ตายมันเดินสุดแล้วก็ ความเร่าร้อนความสุขอะไรเนี่ยมันจะไม่มีแล้วเนี่ย ไม่มีแก่ผู้ที่ นะ ไม่รู้จักโศกนะ ไม่มีแก่ผู้ที่ได้พ้นแล้วในทุกๆสิ่งและความเร่าร้อนหมด ความสุข ย่อมไม่มีแก่ผู้ละกิเลสเครื่องร้อยลัด ได้แล้วทุกกรณี เห็นไหมเราละกิเลสตัวเดียวมันก็ละได้หมดอะเหมือน เราละความอยากมันก็ละได้ตัวอื่นได้ด้วย ละกิเลสเครื่องเศร้าหมองนะมีความโลภความโกรธความหลงเนี่ย เมื่อเราละได้เนี่ยเครื่องตัวอื่นก็หลุดไปด้วยอย่างเงี้ย เราท่านผู้มีสติสมบูรณ์ย่อมส่งตนไปเสียได้ไม่ติดใจยินดีในถิ่นที่อยู่ นะ และละอะไร และสิ่งที่ทำให้อะไรเสียได้ดุจหงส์โผบิน นะ ละเปลือกตมไปเสียฉะนั้นนะหงส์ที่ไปหากินนะก็เวลาเขาบินไปก็บินไป แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสต่อไปว่า ท่านเหล่าใดไม่มีการสั่งสมรู้จักการกินการอยู่ได้ดี มีความพ้นอย่างว่างกิเลสเป็นโคจร กิเลสโคจรมานะ มีความพ้นอย่างไม่มีอะไร ให้หมายได้ในเป็นโคจร คติที่จะไปข้างหน้าของท่านเหล่าผู้ของท่านผู้เช่นนั้น ย่อมไม่ยาก ย่อมยากที่จะบอกให้รู้กันได้ เหมือนทิศทางไป ในอากาศ ของเหล่านกทั้งหลายฉะนั้นก็นกเวลาบินไปในอากาศไม่ทิ้งรอยไว้เลยนะ พระอรหันต์ก็เช่นกันไปแล้วก็ไม่มีอะไรนะ ท่านผู้สิ้นอาสวะแล้วนะ ไม่มีเรื่องยุ่งเกี่ยวกับอาหาร มีความพ้นอย่าง ว่างกิเลสเป็นโคจรมีความพ้นอย่างไม่มีอะไร ให้หมายได้เป็นโคจรเรื่องราวเกี่ยวกับตัวท่านนั้น ยากที่จะบอกให้รู้กันได้เหมือนร่องรอยของนกบินไปในอากาศฉะนั้นนะ เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาในเรื่องอย่างนี้แล้วก็ อินทรีย์ของผู้ที่สงบแล้วเนี่ยคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ไม่มีพิษสงแล้ว นะพระอรหันต์นี่ ฝึกสำรวมเรื่องสิ่งเหล่านี้ นะเหมือนดังม้าที่ฝึกดีแล้วนะ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็ แม้ปวงเทพเทวามนุษย์ ก็ยังนิยมชมชอบต่อท่านผู้นั้น ที่ท่านละมานะได้ หาอาสวะกิเลสไม่ได้ ทั้งเป็นผู้คงอยู่หมายความว่ายังมีชีวิตอยู่นี่แหละ ท่านเหล่าใดไม่จำต้องเชื่อ ไปกับผู้อื่นเขารู้แจ้งนิพพานอันอะไรปรุงแต่งให้แปรเปลี่ยนไม่ได้ เป็นผู้ตัดรอย ต่อคือกิเลสและต่อภพต่อชาติ เป็นผู้ยอมทำลายโอกาสที่จะมีเพื่อเอาอะไรอีกและเป็นผู้สิ้นหวัง เราท่านผู้เป็นเช่นนี้แลเป็นอุตตมบุรุษนะเป็นบุรุษสูงสุดนะ เมื่อเป็นบุรุษสูงสุดนี่แหละพระเจ้าใช้คำว่าผู้สูงสุดนะ ในสูงสุดของความเป็นคนก็พระองค์ทรงเป็นอุตตมบุรุษไม่มีหญิงไม่มีชายนะ อันนี้คือความสิ้นหวังแบบพระอรหันต์ นะเพราะอาศัยสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี สิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไปเมื่อดับตาหูจมูกลิ้นกายใจ เสียดายแล้วเกิดแก่เจ็บตายมันก็ไม่มีนะแต่ถ้าเมื่อใดมันมีตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดแก่เจ็บตายมันก็เกิดขึ้นมันมีขึ้นตามเหตุปัจจัยอย่างนี้อย่างเนี้ย <coughs> ทีนี้เรากลับมาถึงประเด็นความหวังของเราหรือความสิ้นหวังของเรา มันเป็นเรื่องจิตใจมากโยม โยมบางคนบอกโอ้ยค้าขายแล้วสิ้นหวังเลย ทำอาหารมาหนึ่งหม้อไม่มีคนมาซื้อ สิ้นหวัง ก็พากเพียรต่อไป ทำอย่างอื่นก็ได้ มา ทำวันนี้ทำกับข้าวหนึ่งหม้อแล้วขายไม่ออกใส่ถุงแจกนะ แจกเพื่อนบ้านกินอย่างเงี้ย ก็ค้าขายที่อาตมาเห็นแล้วเกิดความสำเร็จก็คือให้ชิมก่อน เบื้องต้นก็ทำแจกนะแจกไปแจกมาคนกินอร่อยก็ทำขายอย่างเงี้ย หาธุรกิจอย่างนี้ไปก็ได้นะแต่คราวนี้เราจะไปหวัง จากสิ่งนั้นจากสิ่งนี้เนี่ยมันยากโดยเฉพาะ เศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ยคาดการณ์ยากแล้วก็หวังยาก อะไรอะไรก็หวังยากขึ้นมา แต่เราจะทำยังไงทำต้นทุนของประเทศทำต้นทุนของชีวิตเรามีอยู่ พวกเรามีผืนดิน เราจะทำยังไงทำผืนดินให้เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งตอนนี้กิจกรรมอย่างหนึ่งที่ตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เรื่องโคกหนองนา นะเรามีที่อยู่2 ไร่ 3 ไร่ทำเป็นสวนเป็นโคกเป็นหนองเป็นนา แล้วก็ปลูกพืชที่เรากิน เราก็จะไม่ต้อง ไปวุ่นวายการที่จะต้องใช้ปัจจัยเงินทองเลยเพราะว่า เรามีอาหารในพื้นดินของเราเห็นไหมฮะ มันเป็นปัจจัยสี่ของชีวิตอ่ะมันเป็นอย่างนี้ อันถ้าทุกคนกลับมาหมดหวังแล้วที่จะไปทำธุรกิจอย่างนี้มาทำพื้นดินของตน แล้วก็อยู่กับพื้นดินของตนด้วยธรรม ด้วยเข้าใจธรรมะเข้าใจธรรมะธรรมชาติซึ่งเป็นไปอย่างนี้ และเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าโลกเรามันก็เป็นไปทั่วโลกนะเศรษฐกิจทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ มันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมมันอาศัยกันและการเกิดขึ้น มันเหมือนยกตัวอย่างพระเจ้าทรงตรัสว่าเมื่อฝนตกลงมาบนยอดภูเขาใช่ไหมฮะ น้ำมันก็ไหลลงมา ตามภูเขาแล้วก็ลงไปตามห้วยห้วยเล็กๆ ไปจนถึงห้วยใหญ่ไปจนถึงคลองไปจนถึงหนองไปจนถึงบึง แล้วก็ไหลลงทะเลเห็นไหมมันเป็นปฏิจจ์อย่างนี้ เหมือนกันเศรษฐกิจค้าขายมันก็ไปอย่างนี้หมดนะ มันก็ไปตามเป็นรากหญ้าอย่างนี้อย่างเงี้ย แม้แต่กิเลส ความคิดทั้งหลายก็ไหลรวมมาอย่างเงี้ยเหมือนฝนตกบนยอดภูเขาแล้วก็ไหลรวมลงมาตามห้วยตามหนอง ตามลำคลองไปจนถึงบึงอย่างเงี้ย พระองค์ก็ทรงอธิบายอย่างนี้มันมาจากสิ่งอย่างนี้แหละสิ่งนี้ก็มีอย่างเงี้ย รวมไปถึงขนาดจิตใจที่ขุ่นมัวก็เหมือนน้ำ ที่ตกลงมาบนยอดภูเขาไหลลงไปสู่ห้วยสู่หนองสู่คลองบึง น้ำนั้นก็ขุ่นมองไม่เห็นก้อนหินก้อนกรวดไปจนถึงกุ้งหอยปูปลา หลายคนต้องการอยากจะจับปลาก็สิ้นหวังละเพราะว่าไม่เห็นกุ้งหอยปูปลาไม่เห็นแม้แต่ก้อนหินก้อนกรวดก็คงจับปลาไม่ได้ใช่ไหม แต่เมื่อไรก็ตามนั้นถูกกาลเวลาผ่านไปตกตะกอนน้ำก็ใส ตะกอนนั่นแหละเขาเรียกว่าอนุสัยนะ ในหลักพุทธศาสนาก็เหมือนกันเมื่อเราสามารถฝึก กายอย่างนี้ฝึกวาจาอย่างนี้ฝึกจิตอย่างนี้ แล้วมีการสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นอย่างนี้ ทำให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจหมดพิษสงที่จะ ทำให้เรานั้นอยากอะไรอะไรอีก แต่มีสติสมบูรณ์เห็นก็เห็นแบบมีสติ พระองค์ทรงสอนพาหิยะเป็นพระอรหันต์เลยนะญาติมีโยมคนหนึ่งเป็นพราหมณ์แก่นี่นะ ก็บอกว่าข้าแต่ท่านสมณะโคดม ข้าพเจ้าแก่เฒ่าแล้วจะไปเรียน คันถธุระก็ ไม่ลำบากหรือปฏิบัติก็ลำบาก จะไปเรียน ฝ่ายของวิปัสสนาก็ลำบากนะ แต่ขอท่านบอกธรรมให้แก่ข้าพเจ้าขณะที่ลุกจากอาสนะนี้แล้วได้ดวงตาเห็นธรรม หวังแค่นั้นนะไม่ได้หวังบรรลุเลย พระองค์ก็ทรงตรัสว่าได้สิพาหิยะขอให้เธอเพียง ทำจิตของตนน่ะ ให้เป็นสักว่า เมื่อเธอเห็นรูปก็สักว่าเห็น ได้ยินเสียงก็สักว่าได้ยินได้ดมกลิ่นก็สักว่าดมกลิ่น ได้ลิ้มรสอาหารก็สักว่าลิ้มรส ได้สัมผัส เย็นร้อนอ่อนแข็งทางกายก็สักว่าสัมผัส ได้ทำอารมณ์ที่มันผุดขึ้นคือความรู้สึกนึกคิดก็สักว่า เมื่อไรก็ตามเธอวางจิตอยู่เพียงแต่สักว่าสักว่า โลกนี้ก็ไม่มีโลกหน้าก็ไม่มีโลกไหนๆก็ไม่มี เอเสวันโตทุกขัสสะนั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์เห็นไหมฮะ มันอยู่คำถามเลย ก็สักว่านั่นแหละมีตาเห็นก็ ตามมันก็เห็นรูปอะ โยมก็มีนะโยมวาระจิตอย่างเนี้ยโยมสังเกตดู อย่างโยมสุเทพหรือโยมพานเนี่ย เรามีตาเราก็เห็นนะ แต่เราก็ไม่ได้ชอบหรือไม่ได้ไม่ชอบกับการเห็นมันมีอยู่วาระจิตมันมีอยู่อย่างเงี้ย ฉะนั้นจึงขอให้ท่านทั้งหลาย ศึกษาในเรื่องอย่างนี้นะสิ้นหวังก็อย่าไปสิ้นหวังอะไรมาก แต่พระเจ้าว่าในความสิ้นหวังก็ มีประโยชน์นะทำให้เราพ้นจากเกิดแก่เจ็บตาย พ้นจากอะไรอื่นๆที่เป็นเรื่องรุงรัง นะคนบางคน เป็นแผลที่แขนที่ขาหมอบอกว่า ถ้าไม่ตัดจะต้องตายในที่สุดอ้าวสิ้นหวังที่จะรักษาแขนแล้วก็ตัดแขนตัดขาอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องธรรมดาเจ็บป่วยเหมือนกันบางคนก็สิ้นหวังแล้ว ที่จะรักษาอ้าวตายก็ตายไม่ตายก็มีตายก็ตายตายก็มีหรือตายก็ตายตายแบบมีธรรมะตายแบบเอ้า บางคนเป็นมะเร็งนี่ก็เตรียมตัวตายเลยสร้างบ้านสร้างอะไรให้อยู่อย่างดีแล้วก็ ทำชีวิตนะเหมือน เตรียมตัวตายเลย ตายแบบเหมือนคนนอนหลับก็มีใช่ไหมฮะ พระเจ้าว่านี่แหละเราจะเตรียม รอคอยการตายแบบรู้ตัวหรือแบบไม่รู้ตัวก็ตามเนี่ย ชื่อว่าเป็นผู้มีสตินะ แต่ทุกคนทั้งหลายญาติโยมเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวเรื่องอย่างนี้ เรามาเตรียมตัว ไว้แต่เดี๋ยวนี้แหละเริ่มฟังธรรมะ เริ่มศึกษาปฏิบัติธรรมเริ่มเจริญกุศลทำให้มากๆเพราะเมื่อเราทำให้มากกุศลมันมากบาปกรรมหรืออกุศลกรรมทั้งหลายมันน้อยมันก็ ทิ้งไปเองเนี่ยนะ ฉะนั้นเราจะไปหาหวังชาตินี้ชาติหน้าภพนี้ภพหน้านั้นมันเป็นความทุกข์นะ ถ้าเราหมดภพหมดชาติก็เรียกเป็นคนสิ้นหวัง แต่สิ้นหวังอย่างเงี้ยมันดีนะแต่ถ้าสิ้นหวัง จะเรียกร้องให้คนนั้นมาเห็นใจคนนั้นมารักไม่มีที่สิ้นสุด เพราะคนในโลกนี้ไม่ใช่รักคนอื่นมากกว่าตัวเรา รักตัวเองของแต่ละคนมากกว่า อย่าไปหวังความรักจากคนอื่นเลย ที่เราคบหากันเนี่ยคบหาด้วยประโยชน์คบหาด้วยเหตุผลบางเรื่องเท่านั้น แต่ในที่สุดรวมความก็ลงที่ว่าเห็นแก่ตัวนะ รักตัวเองมากที่สุดนะ พระมาริกาไปถามพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า พระเจ้าปเสนทิโกศลรักพระมาริกามากหรือว่ารักพระองค์มาก พระเจ้าปเสนทิโกศลว่าเราก็รักตัวเองมากกว่ารักมเหสี นะแล้วก็คำนี้แหละ นะพระ พระมเหสีก็ถาม พระราชาก็ถามพระมเหสีพระมเหสีก็ตอบใช้คำเดียวกันนั่นแหละ บอกหม่อมฉันก็รักตัวเองมากกว่ารักพระมหา บพิตรเห็นไหมฮะ พระองค์ก็ทรงยอมมาว่าคำนี้เป็นคำจริงของสัตว์โลก ส่วนมากรักตัวเองมากกว่ารักคนอื่น เราจะไปหลงเชื่อคนอื่นรักเราล่ะแล้วในที่สุดเราจะถูกหลอก ที่เขาทำบอกว่ารักเราก็อาจจะหวังประโยชน์จากเราเช่นทรัพย์สินเงินทองหรือ อะไรต่างๆที่มันตามมาจากการที่มันมีใช่ไหม นั้นญาติโยมทั้งหลายอยู่กับสิ่งที่ไม่มีหรืออยู่กับสิ่งที่มันมีแล้วก็ คิดว่าสักวันหนึ่งมันก็ไม่มี ในที่สุดต้องจากกันไป ถ้าเราพิจารณาอย่างเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วเราจะอยู่กับความสิ้นหวังทั้งหลายทั้งปวงอย่างไม่ทุกข์ เพราะเหตุปัจจัยมันผ่านไปมันก็มีของมันเองนั่นแหละ นะ ตัวเราป่วยมันก็ยังหายได้ล่ะ นะเราคิดเสียดายอย่างนี้ แล้วก็อย่าทิ้งธรรมนะ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามาวันนี้มีทั้งหมด8ท่านด้วยกัน อยู่แบบคนสิ้นหวัง แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่ามันดีนะถ้าสิ้นหวังสิ้นกิเลสสิ้นราคะสิ้นโทสะสิ้นโมหะสิ้นอาสวะมันดี แต่ถ้าชาวบ้านบอกโอ้ยไม่ได้เราต้องอยู่แบบคนมีความหวังนะ พอมีความหวังมันก็ทุกข์นั่นแหละ หวังอย่างนั้นหวังอย่างนี้แต่สิ่งที่หวังเป็นอย่างที่หวังบ้างนิดหน่อย แต่เป็นอย่างอื่นเยอะนะ ไม่ต้องมากโยมหวังได้รถได้บ้านได้บุตรได้ภรรยา โอ้โหมีความสุขนิดหน่อยแต่ทุกข์ที่ตามมาเป็นชุดเลยนะ อันอยู่แบบคนสิ้นหวังนั่นแหละดีที่สุด นะ อันนี้ในมุมมองของพุทธศาสนานะ เดี๋ยวโยมจะบอกโอ้ถ้าอยู่สิ้นหวังไงคนก็ไม่ต้องทำมาหากินมันเป็นไปไม่ได้หรอกคนก็ต้องทำมาหากินทำกิจกรรมอะไรไป ขณะเป็นพระอรหันต์ก็ยังทำกิจกรรมยังกวาดวัดยังทำวัดยังซักจีวร ยังเดินยังกินอยู่นะ มันไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันหมดจากการที่ <coughs> จะปล่อยให้ตาหูจมูกลิ้นกายไปจนถึงใจเนี่ยสร้างพิษสงให้ ตาเห็นก็สักว่านั่นเองหูก็สักว่าได้ยินกลิ่นก็สักว่าเพราะเรื่องสักว่าสักว่าเนี่ยสังคมเราไม่ปล่อยสักว่า เกิดการยึดถือแล้วก็ทะเลาะวิวาทกัน ทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปากไม่มีที่สิ้นสุด เวรไหนๆย่อมไม่ชนะด้วยการผูกเวรจองเวรเวรไหนๆย่อมชนะด้วยการไม่ผูกเวรและจองเวร นะ ขอโมทนาขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้อยู่อย่างสิ้นหวัง ตามแบบพุทธเจ้านะ ถ้าอยู่แบบสิ้นหวังโอ้ยหดหู เศร้าใจไม่ใช่นะ <laughs> ต้องอยู่แบบคนที่รู้จักสุขรู้จักเหตุแห่งทุกข์รู้จักการดับของทุกข์รู้จักแนวทางของการปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์อันนั้นแหละ ทางที่ดำเนินอยู่เป็นทางที่ดีนะ เหมือนเราเคยมีสามีภรรยาต่อมาสามีตายหรือภรรยาตายแล้วก็อยู่คนเดียวก็ไม่ต้องไปหวังอะไรละ ไม่มีภาระแล้วภาระก็หมดไปหัดมานั่งสมาธิหัด ฟังธรรมะอย่างเงี้ย โยมก็จะได้สิ่งที่ หมดสิ้นหวังแล้วอย่างเงี้ย จะสร้างเหตุให้มันถูกสร้างเหตุให้มันถูกก็หวังต่อไปนั่นแหละนะ อย่าหวังอะไรกับใครๆเลยถ้าหวังแล้วจะผิดหวัง นะ ถ้าหวังก็หวังกับคนนี้สัก สมมติว่า100ก็เอาสัก10หรือ20เมื่อสมหวังก็ได้แค่นั้นไม่ได้100นะ เพราะทุกคนสัตว์โลกนั้นพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวเนี่ยมาก เห็นแก่ประโยชน์คนอื่นมีน้อยใช่ไหม สัตว์โลกมีความกตัญญูต่อมารดาบิดามีน้อย ดูแลสมณพราหมณ์ก็มีน้อยนะ มันเป็นอย่างนี้นะ ฉะนั้นเราทั้งหลายอย่าไปหาสิ่งที่มันน้อยให้มันมากเลยนะ ขอโมทนาขอเจริญพร